ครับมาดูตัวอย่างการใช้งานนะครับของคุณสมบัติข้อ 2 เราบอกว่ากำหนดให้ 18CR เท่ากับ 18CR บวก 2 แล้วค่าของ 8CR มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้ มันเป็น r กับ r บวก 2 แล้วข้างบนเป็น 18 คุณสมบัติของมันบอกว่า NCA จะเท่ากับ NCB เมื่อ 2 ตัวข้างล่างบวกกันเท่ากับข้างบนปะ แปลว่า r บวกกับ r บวก 2 ต้องมีค่าเท่ากับ 18 แปลว่า 2r บวก 2 มีค่าเท่ากับ 18 2r มีค่าเท่ากับ 16 r เดียวก็เลยคือ 8 แล้ว 8cr ก็คือ 8c8 8c8 ได้เท่าไหร่ 8c8 คือ 8 แฟกส่วนด้วย8ลบ8แฟก หารด้วย8แฟกถูกป่ะครับ8ลบ8แฟกก็คือ0แฟกถูกป่ะ8แฟกคือ ก็8แฟกธรรมดา0แฟกคือ1 8แฟกตัด8แฟกก็เลยได้1ตัวนี้ถ้าหากว่าเราไปใช้คุณสมบัติอีกนิดนึงมันเกินครึ่งนี่ แปลว่ามันคือ 8c0 ป่ะครับ เขาบอกว่า 8c0 ก็ได้1เพราะว่ามันเขียนกระจายออกมาไม่ได้มันก็คือเลข1แล้วข้างล่างก็คือ0แฟก นะครับ ยังไงก็ได้1เหมือนกันโอเคลองดูอีกทีนึงข้อ 26 เราบอกว่าถ้า x c 14เท่ากับ x c 10แล้ว 26 cx ได้เท่าไหร่ การที่ c มันจะเท่ากันได้แล้วถ้าข้างบนมันเท่ากันอยู่ต้องเกิดจากที่ข้างล่าง2ตัวบวกกันต้องได้ข้างบนป่ะครับ x ก็เลยได้24ดังนั้น แบงค์บอกว่า 26 c 24 ก็เลยกลายเป็น 26 ถ้าเราเขียนกระจายมันจะเขียนเยอะมาก แต่ถ้าหากว่าเราใช้ลูกเล่นอีกทีนึงมันเกินครึ่ง 26 c 24 เปลี่ยนเป็น 26 c 2 ได้ปะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเกินครึ่งไปแล้วเลยเอามาหักลบกัน จากการที่บอกว่า 24 บวก b เท่า 26 b ก็เลยได้ 2 ตัวนี้ทำให้พี่แบงค์เขียนออกมาง่ายๆคือ 26 คูณ 25 หารด้วย2คูณ1ป่ะครับ2ตัด16เหลือตัด26เหลือ13ตัวนี้ก็เลยได้325นะครับก็ลองใช้คุณสมบัติเข้าช่วยในการเปลี่ยนให้คิดเลขเร็วด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือข้อ 25 26 ครับ